สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้โมเมจะมาอัปเดตนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นข่าวดีนะคะ โมเมเลยต้องรีบมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมดสองโซนนะคะ คือโซนตรงนี้ก็จะเป็นแบ่งขายนะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ เป็นโซนติดริมคลอง สามสิบ นะคะ ตรงนี้นะคะ พิกัดตำบลบางปะกด อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่หมดหน้าฝนนะคะ ที่น้ำท่วมถนนตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้ำลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าของที่ดินนะคะ มีคำสั่งนะคะ ให้ทำถนนให้ถนนสูงขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ ซื้อที่ดินติดริมคลองนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำตรงฝั่งนี้นะคะ จะไม่ไหลเข้ามาที่แปลงทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะทำด้วยนะคะ ถนนทางด้านนี้นะคะ ก็จะทำพร้อมกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ทางด้านนี้ด้วยนะคะ ทำทางด้านนี้ก็สุดแค่แปลงแบ่งขายตรงนี้นะคะ ที่ติดถนนสี่เลนทางด้านนี้นะคะ คือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ดินที่ติดริมคลองนะคะ เหลือเพียงสี่แปลงเท่านั้นนะคะ ก่อนที่ถนนเสร็จนะคะ แล้วก็ราคานะคะ อาจจะปรับขึ้นนะคะ แล้วก็ทางนี้ด้านนี้ด้วยนะคะ สองร้อยสิบสี่ ตารางวาถึง สองร้อยสิบเก้า ตารางวานะคะ ตรงนี้มีแค่สี่แปลงนะคะ ถ้าถนนทำนะคะ โมเมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะ โมเมมาอัปเดตข่าวดีให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ โมเมนะคะ จะลาทุกท่านไปพร้อมกับแสงพระอาทิตย์สีทองวันนี้นะคะ นึกถึงที่ดินนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ นึกถึงโมเมขายที่ดินนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ